โดนแย่งลูกค้าแน่ถ้าขายแบบนี้ หลายๆคนนะคะ ยังขายของโดยใช้วิธีการเก่าๆอยู่ ก็คือคิดว่าการสร้าง connection การที่ไปหาเขาถึงที่บ้านนะคะ การโทรคุย หรือการรอเจอกันเนี่ยเป็นการขายที่ดีที่สุด เพราะว่ามันสามารถปิดการขายได้ ถ้าคุณรอเวลาที่จะไปหาเขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีนักขายยุคใหม่ที่เขายิง ad โฆษณาไปถึงลูกค้าคุณแล้ว เขาสามารถทำการโฆษณาไปได้ไกลไปทั่วทั้งประเทศไทยแล้วเนี่ย โดยที่คุณยังรอแค่ว่าจะขับรถไปถึงเขาเมื่อไหร่ จะไปหาเขาเมื่อไหร่ จะเดินทางไปเมื่อไหร่ หรือจะโทรคุยกับเขา คุณคิดว่าเขาจะรับสายคุณทุกครั้งหรือเปล่า คุณลองไม่ยึดติดกับวิธีแบบเดิมๆนะคะ เพราะว่าวิธีแบบเดิมๆเนี่ยมันอาจจะเคยใช้ได้ผล และตอนนี้อาจจะใช้ได้ผลอยู่กับคนที่เป็นลูกค้ากลุ่มเดิมค่ะ แต่ถ้าคุณอยากจะหาลูกค้ากลุ่มใหม่ โอกาสใหม่ของคุณเนี่ยคือการทำออนไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วในอนาคตข้างหน้าถ้าคุณวางแผนในการขายในระยะยาวข้างหน้าเนี่ย คนรุ่นใหม่เขาก็ไม่ได้ต้องการให้เราไปหาเขาแล้วนะคะ เขาก็ไม่อยากจะพูดคุยเยอะ เขาอยากจะดูรูป อยากจะดูภาพ อยากจะศึกษาก่อน แล้วเขาค่อยตัดสินใจค่ะ มันจะไม่ใช่วิธีการแบบไปเจอหน้าปุ๊บเกรงใจแล้วซื้อแล้วนะ มันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วค่ะ อย่ามัวรอเวลานะคะ อย่ารอเสี่ยงค่ะว่าอนาคตเนี่ยเทรนด์มันเป็นยังไง เทรนด์ตอนนี้ค่ะมันเป็นเทรนด์ออนไลน์แล้ว เราจะต้องขายแบบออนไลน์นะคะ อย่ามัวไปวิ่งเสียเวลาหาลูกค้า โดยที่ไม่เพิ่มช่องทางการตลาดบนออนไลน์ค่ะ แต่หากคุณรู้สึกว่าคุณถนัดอยากจะวิ่งไปหาลูกค้าอยู่ คุณก็ยังทำแบบเก่าได้ค่ะ แต่ถ้าคุณเสริมออนไลน์ไปด้วยนะคะ จะเร่ง speed ให้คุณมากขึ้นค่ะ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะไม่หายไปไหนค่ะ จะไม่มีใครมาแย่งลูกค้าคุณได้ ให้ลูกค้านะคะ เข้ามาอยู่ในระบบ Line OA ของคุณค่ะ คุณสามารถที่จะ broadcast นะคะ หรือส่งข้อความไปหาลูกค้าของคุณได้โดยตรง ถ้าลูกค้าต้องการสินค้าเมื่อไหร่ ก็สามารถติดต่อคุณได้โดยตรงค่ะ ไม่อยากโดนแย่งลูกค้า อย่าลืมทำการตลาดออนไลน์นะคะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์จูนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้จูน ดลภัทรสวัสดีค่ะ